สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันในคลิปที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้ครูบายจะมาสอนเด็กๆทำห้องนอน 3 มิติ เพราะว่าเรายังอยู่ในหน่วยบ้านแสนสุขอยู่ใช่ไหมคะ เราจะมาทำ bedroom หรือว่าห้องนอนของเราในรูปแบบ 3 มิติแบบนี้เลย นี่ดูสิ เด็กๆอยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้แล้วมาดูใบงานที่คุณครูบายเตรียมให้เด็กๆเลยนะคะ เป็นใบงานใบนี้ค่ะ วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์ 1 คือสีที่เด็กๆมีเลยนะ สีไม้ สีเทียนได้หมดเลย สี แล้วก็ กรรไกรค่ะ มีแค่2อย่างนี้ก็สามารถทำห้องนอน3มิติได้เลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลย ในการทำห้องนอน3มิติของเรานะคะ ขั้นตอนที่1 จากใบงานแบบนี้ เรามาระบายสีกันนะคะ หลังจากที่เด็กระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้เลย เสร็จแล้วห้องนอนของเรา จากนั้นเตรียมกรรไกรขึ้นมาค่ะ เราจะมาตัดตามขอบนี้นะคะ เด็กๆเห็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไหม สี่เหลี่ยมผืนผ้าสีดำนะคะ เราตัดออกเลยค่ะ ระมัดระวังนะคะ ใช้กรรไกร ค่อยๆตัดค่ะ ตัดออกทั้ง4ด้านเลย นี่หลังจากตัดเสร็จแล้ว อันนี้ส่วนนี้ทิ้งไปค่ะ เราก็จะได้มาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ นี่นะคะ เราจะมาอ่านคำข้างล่างกันก่อนนะ มีตัวอะไรบ้างคะ B E D R O O M bedroom ห้องนอนนะคะ นี่นะคะ ห้องนอนของเรา เสร็จปุ๊บ เด็กๆก็พับครึ่งค่ะ เอามาชนกันตรงนี้ พับครึ่งลงไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็รีด ใช้อะไรรีดก็ได้ ใช้สี กดลงไปแน่นๆเลยค่ะ นี่นะคะ รีดแน่นๆไป เสร็จปุ๊บ เปิดขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ แต่เห็นไหม ห้องนอนเรายังไม่3มิติเลย ยังไม่เป็น3มิตินะคะ เราคว่ำหน้าลง แล้วกลับด้านค่ะ เป็นด้านนี้ออกมา นี้นะคะ ด้านนี้นะ เสร็จแล้ว ใช้กรรไกรอันเดิม ตัดตามรอย จะมี2จุดที่เราต้องตัดนะคะ คือจากบนนี้ลงมาถึงขอบเตียงตรงนี้ 2ข้างเลย จากลงนี้ลงมาถึงขอบเตียง ค่อยๆตัดนะคะ ตัดลงไปเลย ชึบ นี่นะคะ ไม่ต้องตัดยาวนะ ตัดถึงแค่ขอบข้างล่างนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม คุณครูตัดออกละ จากนั้นเรากลับด้านมาค่ะ กลับด้านเข้ามา แล้วพับลงแบบเหมือนเดิมเหมือนตอนแรก พึบ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดันเตียงข้างหลังของเราขึ้นมา ค่อยๆดันขึ้นมาค่ะ แล้วก็พับลงไป ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะขอผู้ปกครองช่วยเหลือก็ได้นะคะ อาจจะยากไปนิดนึง เรียบร้อย นี่คือ bedroom ห้องนอน 3 มิติของเราสวยไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ถ่ายรูปมาโชว์ให้คุณครูบายดูด้วยนะคะ บ้านแสนสุขของเรามีห้องนอนหรือว่า bedroom เรียบร้อยแล้ว วันนี้ครูบายก็มีเรื่องมาสอนเด็กๆแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย